ห่างกันสักพัก แปลว่าต้องเลิกกันหรือไม่ เราคงเคยได้ยินคำว่าห่างกันสักพัก หรือว่าถอยกันคนละก้าวนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะตื่นตระหนก แล้วก็คิดว่าคำพูดเหล่านี้นำไปสู่การเลิกรา ซึ่งอันที่จริงแล้วอาจจะไม่ใช่เสมอไปนะคะ เพราะว่าการห่างกันบ้างอาจจะทำให้คุณได้คิดทบทวนตัวเอง ว่าคุณควรจะหยุดหรือไปต่อ สาวๆคนไหนที่กำลังสับสนเรื่องความรักอยู่แล้วก็ก่อนตัดสินใจ ลองมาดูคำแนะนำดีๆจาก PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงกันค่ะ 1. พูดคุยถึงเหตุผลที่ต้องถอยคนละก้าว หากคิดว่าห่างกันก็ใช่ว่าจะหายเงียบไปเลยโดยไม่พูดจากัน แต่คุณควรจะพูดคุยกันถึงเหตุผลที่ทำให้คุณต้องถอยกันคนละก้าว อย่างเช่น อยู่ใกล้กันจนเกินไป ไม่มีเวลาคิดถึงกัน หรือทำให้เกิดความเบื่อหน่ายเป็นต้น 2. ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนและตัวเอง อย่าจมอยู่กับความเศร้าเสียใจ ลองใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ทำในสิ่งที่คุณต้องการ เผื่อว่าคุณจะได้รู้ใจตัวเองมากขึ้น หรือขอคำปรึกษาจากเพื่อนสนิทได้ 3. ห่างกันเพื่อทบทวนปัญหาที่เกิดขึ้น ลองทบทวนปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะว่ามาจากอะไร อย่างเช่น คุณอาจจะหึงหวงมากเกินไป ขาดความเชื่อใจ ความไม่เข้าใจ ลองทบทวนปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วปรับปรุงแก้ไขตัวเองค่ะ 4. สร้างข้อตกลงร่วมกัน แม้จะห่างกันอย่างเช่น แยกกันอยู่ แต่ก็ต้องสร้างข้อตกลงร่วมกันนะคะ ว่าตอนนี้คุณยังไม่ได้เลิกกัน ซึ่งทั้งคุณและเขาต้องซื่อสัตย์ซึ่งกันและกัน ไม่ใช่เตรียมเดทกับหนุ่มคนใหม่เลย 5. ให้เวลาเป็นตัวช่วยคุณ อย่าเพิ่งเร่งเวลาหรือว่านับวันเวลาว่าคุณจะห่างกันครึ่งเดือน1เดือนนะคะ แต่พอคุณคิดทบทวนทุกอย่างดีแล้ว เวลาจะบอกเองค่ะว่าคุณควรจะทำยังไงต่อ ถ้าหากพร้อมที่จะกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันอีกครั้ง ก็เริ่มเลยค่ะ แม้ว่าคุณจะห่างกันแค่ไม่กี่วันก็ตาม 6. อย่าห่างกันมากเกินไป หรือห่างกันแล้วไม่ได้ทำอะไรเลย แม้จะตัดสินใจห่างกันสักพักนะคะ แต่ก็อย่าห่างกันมากเกินไป ค่อยๆกลายเป็นความหมางเมิน ไม่ว่าคุณจะหยุดหรือไปต่อ ก็ควรหันหน้าเข้ามาคุยกัน อย่างน้อยที่สุด คุณทั้งคู่ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นะคะ 7. แม้ห่างกันก็ใช่ว่าจะไม่ติดต่อกัน ห่างกันสักพักก็ใช่ว่าจะเงียบหายกันไปเลย แต่คุณควรที่จะโทรศัพท์ถามไถ่ความเป็นไปของกันและกันบ้าง อย่าลืมนะคะ ว่าคุณไม่ใช่ศัตรูกัน การติดต่อสื่อสารอาจทำให้คุณคิดถึงการใช้ชีวิตร่วมกันมากขึ้นก็ได้ 8. เรียนรู้จากความผิดพลาด ไม่ว่าคุณจะกลับมาโสดอีกครั้ง หรือคบกันอีกหน คุณควรเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมา และปรับปรุงแก้ไขทุกอย่างให้ดีขึ้น การห่างกันสักพักอาจจะเป็นการห่างกัน เพื่อให้การกลับมาของคุณทั้งคู่เต็มไปด้วยความเข้าใจมากขึ้นก็ได้นะคะ การที่คุณถอยกันคนละก้าวหรือลองห่างกัน บางทีมันอาจจะเป็นการทบทวนเวลาที่ผ่านมา ถ้ามัน work จริงๆ ค่อยตัดสินใจแยกทาง ตอนนั้นก็ยังไม่สายนะคะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆ สำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ